ผู้ชายน่ะมันจะไปหาเงิน มันจะไปหาเหยื่อ มันจะไปล่า เพราะฉะนั้นลองนึกภาพนะ ถ้าในความสัมพันธ์ สมมุติว่าคุณก็บ้าหาเงินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคีย์คืออะไร หนึ่งคือซีโรโทนินเขาไม่หลั่งจากเรา เพราะว่าเราแข่งกับเขาหาเงิน เราไม่ยอม ถ้าเป็นผู้หญิงที่งัดกับผู้ชายเนี่ยซีโรโทนินไม่หลั่ง แล้วก็ทะเลาะกัน แล้วเขาจะไปหาที่อื่น สอง ถ้าเราเป็นคนขี้บ่นโดพามีนไม่หลั่ง เขาก็จะไม่อยากอยู่ใกล้เรา อยากอยู่ห่าง สาม ออกซิโทซินไม่หลั่ง เพราะเราบ้าทำงานหาเงินเกิน ไม่ทำตัวให้สวยแซ่บ เขาก็เฉื่อยชา ไม่มีแรงขับเคลื่อน ไม่มีแบบว่าอยากจะทำนู่นทำนี้เพื่อเราอะไรแบบเนี้ย ถ้าออกซิโทซินหลั่งดี เขาจะทำเพื่อเรา หรือว่าเราบอกให้ทำอะไรเขาจะทำ เหมือนสั่งได้ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นในความสัมพันธ์อะ ที่ผมเคยบอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหม ถ้าผู้ชายคนนั้นได้รับการกระตุ้นฮอร์โมนต่างๆจากผู้หญิงเขาไปทำงานหาเงิน พอเขาไปทำงานหาเงินเอาเงินให้ผู้หญิง ถ้าผู้ชายคนไหนไม่ทำตัวน่าระแวงอ่ะ เหมือนกับว่าเปิดทุกเรื่องให้ผู้หญิง ผู้หญิงก็รู้สึกปลอดภัย โดพามีนก็หลั่ง ผู้หญิงคนนั้นก็จะติด ถ้าผู้ชายคนไหนที่แบบว่ามีหน้าที่การงานดี แล้วก็เอาเงินมาให้เขา โดพามีนก็หลั่ง หรือชมผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็ออกซิโทซินก็หลั่ง สมมติว่ากรณีที่ผู้ชายจะไปให้ผู้หญิงหลั่ง การที่ผู้ชายจ้องมองหุ่นของผู้หญิง สมมติว่าภรรยาตัวเองใช่ไหม แล้วแบบชมว่าเออหุ่นดีนะสวยนะเซ็กซี่นะ อยากหอมอยากกอด เหมือนกับจะเขมือบผู้หญิงอ่ะ ก็เลยจะปล้ำผู้หญิง ออกซิโทซินผู้หญิงก็หลั่ง แต่ถ้าผู้ชายคนไหน robot ออกซิโทซินผู้หญิงก็ไม่หลั่ง เช่นเดียวกันซีโรโทนินผู้หญิงก็หลั่ง ถ้าเราทำให้ผู้หญิงคนนั้นสำคัญที่สุด เรามองแล้วว่าเอ้ยเขาสำคัญสุด เราเอาเงินให้เขา เราฝากโน้นฝากนี้ให้เขาดูแล เหมือนกับว่าเราเอาสิ่งสำคัญให้ผู้หญิงดูแล ผู้หญิงคนนั้นก็จะซีโรโทนินหลั่ง โดพามีนก็เหมือนกัน ให้เงินเขาใช้ เขาทำอะไรผิดไม่เป็นไร สบายๆ ไม่ต้องว่า โดพามีนเขาก็จะหลั่ง ถ้าตำหนิบ่อยก็โดพามีนไม่หลั่ง ถ้าผู้ชายคนไหนบ่นบ่นบ่นภรรยาเขาก็จะปิดระบบ เขาก็จะไม่ค่อยอันนั้นเรื่องบนเตียงให้อะไรแบบเนี้ย